สวัสดีเพื่อนๆนะวันนี้ก็มา อยู่ใน สายหลวงพ่อเงินอยู่ ทางสายหลวงพ่อเงินอยู่ อันนี้ นะครับก็เป็นหลวงพ่อเงินอีกพิมพ์หนึ่งนะ ที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อจะได้เข้าใจ ให้มันถูกต้อง นะครับว่า ยุคของหลวงพ่อเงินนะครับหรือว่ายุคในการสร้างพระพิมพ์หลวงพ่อเงินเนี่ย มันมีใครบ้างหลวงพ่อไหนบ้างมีพระพิมพ์ไหนบ้างมีอะไรบ้างที่ทำกัน เราจะได้เรียนรู้ รู้จัก ให้หลากหลาย นะเนี่ยมาผมมีแค่ ส่วนเดียวส่วนน้อยนะ นี่ส่วนน้อยมากเลยที่มีอยู่ที่ครอบครองอยู่ที่เอามาเสนอเพื่อนๆได้ดูได้เห็นเนี่ยน้อยมาก เพราะว่าวัดหลวงพ่อเงินเนี่ยมีเยอะจริงๆเพื่อนมีตั้งแต่ยุคโบราณน่ะ 2450 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการทำพระหลวงพ่อเงินเยอะมาก นะปี 15เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ดังล่าสุดละหลังจากนั้นก็ยังมีสร้างมาทุกปีอ่ะทุกวัดทุกวันอ่ะหลายวัดหลายพิมพ์หลายแบบ แต่ก็ยังยึดในแนวของว่าไอ้พิมพ์อย่างนี้ก็พิมพ์พระหลวงพ่อเงินนะ เห็นไหม ก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของคำว่าหลวงพ่อเงินหล่อหลวงพ่อเงินมา เป็นตัวตั้งอยู่ นะครับเป็นตัวตั้งอยู่ วันนี้ก็เหมือนกันวันนี้เรามาดูนะครับวันนี้ก็หลวงพ่อเงินอีกเหมือนกันแต่ เขาบอกว่าเป็นพระที่หลวงพ่อชุ่มหลังหลวงพ่อเงินละหลวงพ่อชุ่มละเป็นลูกศิษย์ละ เป็นคนสร้าง ตอนนี้เรามาสังเกตกันว่าพระหลวงพ่อชุ่มเนี่ย เอกลักษณ์ท่านเป็นยังไง พิมพ์ทรงเป็นยังไง เนื้อหามวลสารเป็นยังไง ที่ผมบอกให้เพื่อนๆรู้แหละว่าครับการเรียนรู้มันมีอยู่1 2 3 4พิมพ์ วิธีการสร้าง วัตถุดิบหรือมวลสาร ความประณีตของงานความเรียบร้อยของงาน ความเก่า อยู่ประมาณอย่างนี้1 2 3 4ท่องกันมาอยู่อย่างเงี้ย นะเมื่อมันได้ลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็มาดูพระกัน อันดับที่หนึ่งคืออะไรครับดูพิมพ์ นะ พิมพ์จำพิมพ์ไม่ได้นะ จำพิมพ์ให้มันแม่นๆครูบาอาจารย์จะบอกว่าจำพิมพ์ให้มันแม่นๆ หน้าตามันต้องออกแนวอย่างนี้นะ หน้าตาต้องออกแนวแบบนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หน้าตาต้องออกแนวอย่างนี้นะ เห็นไหมดูหน้าดูตาก่อนคอต้องเอียงเอียงมีนะมีหนอกหนอกอย่างเงี้ย คอเอียงเอียงหน่อยนะ ลักษณะข้างหลัง นะครับ นี่คือพิมพ์นะนี่คือพิมพ์เห็นไหม นะงานเป็นงานประกบเห็นไหม มีรอยประกบ นะครับ นะมีรอยประกบงานเห็นไหมครับ แล้วก็ดูอย่างเงี้ย ดูงานเขา นะมีการตะไบเก็บงานเห็นไหมมีการประกบพิมพ์เห็นไหมครับ ประกบพิมพ์ นะเห็นงานไหมเห็นไหมเป็นร่องเห็นไหม นี่คืองาน โอเคพิมพ์ถูกแล้วต่อไปดูที่การทำงานละการหล่อละ เป็นหล่อประกบพิมพ์ไหมประกบพิมพ์ดูดินะเห็นไหม ร่องรอยการประกบพิมพ์การตะไบเก็บงาน นะครับ เราก็ดู นะ ดูนะครับ ความคมเห็นไหม บางขั้นอาจารย์บางคนบอกว่าให้ดูอย่างเงี้ยดูความคมดูลึกๆเห็นไหมครับเนี่ยซอกแขนตรงเนี้ย นะ ช่วงนี้ลึกๆลึกๆคือจะพูดกันทุกครั้งนะว่าให้มันลึกๆให้มันลึกๆเพราะอะไรเพราะว่านี่คืองานที่เขาทำมันมีความประณีตช่างเห็นไหม ลึก คมนะเส้นเป็นเส้นเห็นไหมครับเนี่ย นี่คืองานครูบาอาจารย์จะบอกอย่างเงี้ยทุกท่านนะงานหล่อเป็นไงมีหลุมมีบ่อไหมมี ฮะกระแสโลหะเป็นไงมีออกแดงออกอะไรอย่างเงี้ยออกแดงๆอย่างเงี้ย มันตรงยุคมันตรงกระแสโลหะมันตรงทุกอย่างเลยนะเป็นหล่อ ฮะ นะครับ เห็นไหมเป็นหล่อไหมเป็นหล่อหล่อแบบไหนมี การตอกการปั๊มโค้ดหรือตอกโค้ดลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ฮะชัดเจนคมนะ ไม่ใช่เป็นการหล่อทับหรือถอดพิมพ์นะปั๊ม ตอกลงไปเห็นไหมครับ กระแสโลหะเป็นไงการเก็บตะไบเห็นไหม ละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยนี่คืองานเชิงช่างเขาละ นะเห็นไหม เห็นไหม นี่คือข้อสังเกตนี่คือการนำ analysis การวิเคราะห์เพื่อนดูนะ ดูกระแสโลหะเห็นไหมครับเทแล้วเป็นไงแสโลหะเป็นไงเห็นไหม มันมีตะปุ่มตะป่ำมันมีความย่นความย่อความยุบความย่อ ฮะตามการกระแสของการหล่อพระไง ฮะ ความเก่ามันถึงไหมดูดิเพื่อนดูกระแสโลหะดูความเก่า นะครับความเก่ามันได้ไหมอ่ะ ไหมเป็นยังใหม่อยู่ไหมดูไหมก็ดูเพื่อนก็ดูไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพื่อนก็ดูเห็นไหม ฮะ มีหลุมมีบ่อมีเก่าไหมดู นะครับค่อยๆสังเกตไงถึงบอกว่าค่อยๆดู นะเราดูเรา ศึกษาเนี่ยเราค่อยๆศึกษาแล้วค่อยๆวิเคราะห์ถึงบอกว่าเห็นไหมครับ กระแสโลหะ เห็นไหม เห็นไหม งานที่ทำเห็นไหมครับเขาก็เก็บงานเห็นไหม เรียบร้อยตะไบออกมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหม กระแสความเหี่ยวย่นของงานหล่อไหมครับ เนี่ยครับคือสิ่งที่เราควรพิจารณา นะ เห็นไหม เห็นไหม ความลึก ความคมเห็นไหมครับ เห็นไหม นะผิวโลหะ มีความใกล้เคียงกับยุคที่เขาทำไหมเห็นไหม เนี่ยครับคือสิ่งที่เราควรพิจารณาเป็นอย่างยิ่งเลย ท่านไม่ต้องไปดูไอ้ตำหนิมันจะต้องมีอย่างงี้มันยังไงเนี่ยถ้าเมื่อไหร่มันถึงเวลามันถูก วิธีการสร้างทำมันใช่ โลหะมันถูกต้องเนี่ย มันจะขึ้นของมันเองไอ้แดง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 อย่างเงี้ยนะ แต่ที่ผมบอกอะ ความปราณีตของงานเชิงช่าง ความปราณีต นะของคนทำในยุคแต่ละยุคทุกคนมีความปราณีตทุกคนเป็นช่างมืออาชีพเนี่ย งานทุกอย่างเขาจะเรียบร้อย ความคมชัดมันต้องเกิด เห็นไหมครับ ชัด ทุกมิติเห็นไหมชัด หน้าหลังเห็นไหม นี่คืองานมันไม่มีหรอกครับว่าทำออกมาแล้วไม่มันเป็นไม่สวยไม่สวย ผมนึกบอกว่ามันมี QC เหมือนกันเขาก็มีคนตรวจเขาก็มีคนดูยุคไหนก็แล้วแต่ นะ ถ้าเป็นงานช่างงานฝีมืองานหล่องานมันก็ต้องมีคนดูมันต้องมีคนตรวจทานมันต้องมีคนคัดเลือกว่าเอ้ยนี่สวยนี่ไม่สวยนี่สวยนี่ไม่สวยนี่เอาไปขายได้ อันนี้เอาไปขายไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเห็นไหมครับนี่ดูกระแสความเก่าดูดิ เพื่อนดูดิ นะพระองค์นี้เนี่ยก็เป็นพระองค์หนึ่งนะที่ผมดูแล้วมันมี ความสมบูรณ์มันมีครบทุกด้านมีครบทั้งความเก่ามีครบทั้งพิมพ์พระสวยพิมพ์พระพิมพ์ตรงพิมพ์พระพิมพ์มันใช่ โลหะมันเก่าถึงตำหนิมันก็มองเห็นภาพชัดเจน นะครับเป็นพระที่น่าศึกษาเป็นพระที่ทำได้ครบทุกด้านน่ะมีโค้ด นะ มีการ นะ เก็บงาน มีความสมบูรณ์ของพิมพ์พระมีความสวยงามของพิมพ์พระมีการหล่อที่สมบูรณ์เต็ม ถูกต้องตรงหมด อย่างนี้นะครับเป็นการเราก็บอกมันก็มีโอกาสใครจะว่ายังไงช่างเขาผมถึงว่าถ้าเมื่อไหร่กระบวนการเรียนรู้ท่านตกสะเก็ด หรือการเรียนรู้ของเราหรือการศึกษาของเราเข้าใจได้ถ่องแท้ใครจะว่ายังไงเขาอาจความรู้อาจจะไม่สู้ท่านไม่ได้ไม่สู้ผมไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเราได้เรียนรู้ในทางที่ถูกเราได้เรียนรู้ที่มาถูกทางอ่ะ ไอ้คำพูดของคนหรือวิธีคนที่มันจะบอกว่าอย่างนั้นใช่ไม่ดีไม่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่เราได้ศึกษาเราได้เข้าใจกระบวนการในการเรียนรู้ที่ถูกต้อง เพื่อนๆต้องมั่นใจตัวเองแหละ นะใครไม่ซื้อช่างมันใครไม่ใช้ใครไม่อยากอย่าไปขายเก็บไว้ใช้ดิ ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ใส่แล้วมันไม่ใช่หล่ออย่างเดียวมันมีพุทธคุณคุ้มครองท่าน เมื่อไหร่ถ้าท่านมีพระพุทธคุณดีมีพระที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พุทธคุณครอบรอบด้านน่ะพุทธคุณ เด่นชัดเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เกิดปาฏิหาริย์เพื่อนใส่ไปเพื่อนก็หนึ่งแหละ เกิดความแคล้วคลาดคาดแคล้วปลอดภัยเกิดความร่ำรวยเกิดมีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยม นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไป นะเพื่อไม่ต้องไปนั่งมองว่ากูจะต้องเอาไปขายคนนู้นคนนี้คนนี้ว่าไม่ดีมันกับเราอาจจะสู้เราไม่ได้ด้วยซ้ำการเรียนรู้อ่ะ คุณไปเชื่อมันเหรอ บางทีแม่งจำอะไรมาขี้หมูขี้หมาจบการศึกษาก็สู้คุณไม่ได้บางทีบางคน นะครับ ฉะนั้นเราต้องศึกษา เรียนรู้และการใช้ analysis การวิเคราะห์อย่าเอาความจดจำถ้าเมื่อไหร่เพื่อนคิดแบบผมเนี่ยเพื่อนจะเก่ง และเพื่อนก็จะได้มีพระดีๆมาใช้แน่นอนโอเคสำหรับคลิปนี้ เอาประมาณนี้สวัสดีครับ